กินชาบูไหม
กิน
อ๋อชวนกินชาบู
ชวนกินชาบูใครชวนแกเหรอครับ
เหนื่อย
ครับ
นึกว่าตกรอบแกงแล้วเนี่ย
ไหนมีใครให้เซ็นไหม
ไม่จะบอกแกง
มันเยอะอ่ะเอาไปได้ปะ
อ๋อได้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 
แล้วเดี๋ยวค่อยเอามาให้นะ
ได้ได้ได้
ของเนี่ยของร้านนะคะปฏิทินอ่ะ
เป็นของทีมงานอ่ะปฏิทิน
อ๋อได้ได้ได้เดี๋ยววางไว้นี่ก่อนนะ
ขอบคุณค่ะ จ้าจ้าได้ได้
อย่าลืม
เอ้ยพี่ถือไว้ก่อนก็ได้ค่ะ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 
ไหวไหม เฮ้ยเสื้อสวยนะตัวนี้
เอ๊ะ
เฮ้ยออกแล้วเหรอเล่มเนี้ย
ออกแล้วออกแล้ว แก
โอ้ยแม่งเหนื่อย
ฉันทิ้งทุกอย่างใน photobook ก็อยู่ตรงนั้นใช่ไหมน่ะ
ไออยู่ที่ข้าวไม่โทรมาเลยหนีไปก่อนนะข้าว
พี่บอกให้เข้าโค
เออ
ของใหม่ใช่ไหมครับ
หาหน่อย
ไม่
หุยไม่ได้คาดหวังเลยอ่ะไป
หมึกมันยังไม่ลงมา มันต้องถูกับกระดาษก่อน มีใครมีปากกาสีทองไหมครับ
ไม่มีอ่ะ
ไม่ถืออะไรมาเลยนะ
สีเงินไม่มี ออกไหมอ่ะ ปากกาอยู่ที่กระเป๋าไม่ได้หยิบอะไรมาเลย
โอ้ยมันน้ำมูกไหล น้ำมูกไหล
ไม่เห็นด้วยนะมีคนเห็น
เออหมดแต่นั่ง
มัวแต่นั่งเมาส์กันอยู่
นั่งเมา ไม่ได้ฟังเลย อะไรไม่ได้ใส่ไปหยิบอะไรขึ้น พี่ปูปฏิทินปฏิทิน
ชื่ออะไรครับ
วิ่งมาตัวเปล่าเลยอ่ะ
ทำไมชื่อพอมแพมอ่ะ
อุ้ยโทษหนูบังพี่ปู
ไม่รู้เลยครับเพราะว่าไม่ได้คุยกัน
ลายเซ็นของค่ะ
อันนี้ไอเซ็นเองนะ ติด
แกงรีบป่ะน่ะ
รีบ
วันนี้เซ็นได้อย่างเดียวนะเดี๋ยวต้องไปแล้ว
รีบ โอเคค่ะ
หิวข้าว
เอาเหรอยังไม่กินเหรอ
เอายังไม่กินข้าวเหรอ
เมื่อกี้เรียนร้องเพลงมะเนี่ย
ข้าวมากเลย
กี้เรียนร้องเพลงเหรอ
เรียนร้องเพลงด้วย
เดี๋ยวไปหาข้าวกินก่อน
แกอันนี้ด้วยค่ะ
ไม่คือคิวฟิตเนสแล้วมันก็ต่อเรียนเลยอ่ะเขาไม่มีเวลาให้พัก
อ๋อ ก็ว่าเอ๊ะทำไมแกงไม่ลงมาอะไรอย่างงี้
เซเว่น
คือตอนแรกนึกว่าเรียนบ่ายสองพี่น้ำแบบว่า
อ๋อ
เฮ้ยเรียนบ่ายโมง
ขอรู้
อ้าวเลยยาวเลย
อ๋อแล้วก็ก็ยัง แม้จำผิด
นี่มันบ่าย 3แล้วนะ
ไม่เรียนไปแล้วไง
ฮะ
ไม่ใช่หมายถึงว่า
แกงจำเวลาผิด
แกงรู้ไหมว่าเมื่อวานตกรอบยกเซตอ่ะ
เอออยากเล่ามากเลย
ทำไมอ่ะ
พวกเรานั่งรอแกงอยู่อ่ะ
ตรงเนี้ย
ตรงไหน
นั่ง
ตรงข้าง ATM
นั่งอยู่ข้าง
ไม่เห็นเลย
ห้องน้ำอ่ะ
หน้าตู้ ATM อ่ะ
เราไม่เห็นน่ะเราก็เลยเดินขึ้นไปเลย
นั่นไง
ไม่ได้ขึ้น
ไม่ใช่เดินขึ้น
แล้วก็
ไหน
ตอนลงมาวินไปปะ
แกงนั่งวินไปบ้างขา
ขาออกอะค่ะ
ขาออกอ่ะ
นั่ง
ที่มีคนถ่ายรูปข้างหน้า
วิน
เออถึงว่าวิ่งไปไม่ทันแล้ว
อ้าววิ่งมาไม่ทันอ๋อที่
ใช่มีน้องมาบอก
แฟนคลับ พี่ฤทธิ์
อ๋อ หกคนตกรอบ
น้องมาบอกพี่แกงไปแล้วเอ้า
ห้องตัวเองนี่แหละ
แต่แฟนคลับพี่แกงตกรอบอ่ะ
ตลกมากอ่ะ อยู่กันหกคนกำลังเต้น I love you smile อ่ะแก แต่ตกรอบแก
วันนั้นเป็นไอเอ
แล้วหลังมันมีชื่อใหม่แล้วแกงมีชื่อ
อะไรนะ
คืออะไรแหบ
ใหม่แล้วเหนียวอ่ะแหบเสน่ห์
ไม่ใช่
แหบถาวรแล้ว
ระวังแหบถาวรนะ
นี่น่ารักปะ
ถาวรแหบถาวร
เป็นนี่เหรอ
ไม่ให้เซ็นเนี่ย
อะไรของ
ตรงนั้นแหละ เราจับฉลากได้
โอเค
ค่ะ
เออแล้วปฏิทินเราก็ไม่ได้หยิบมาให้แกงเซ็นอีกอะ
เออพี่ไม่หยิบเลย วันหลังนะแก <laughs> ขี้เกียจหยิบเลย
อะไรวันหลังก็ได้
แกงขอชื่อด้วยนะชื่อมิว
ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อมิวค่ะ
กลับมาเรียนอีกมั้ยเหมียวไม่ได้ถ่ายคลิปเหรอเดี๋ยว
โอ้ยเหนื่อยจุงไม่ได้
เหมียวถือให้พี่หน่อยพี่ไปเอาปฏิทิน
อยู่นี่แหละครับไม่แล้วยาว
เฮ้ยโอ้ยของเราอยู่นู่นหมดเลยเออ เหนื่อย
โอเค อันนี้ของใครเอ่ย
เอ้าให้เพชรมาถือแล้ว
พี่ดาฝากให้พี่
เอาพี่ถือก็ได้
ปูหน่อย
โอ้ยเยอะว่ะพี่สองมือ ใช่ใช่มีอีกเยอะแบบเอามาแจก
เอาปากกามีใครมีปากกา
เปิดให้หน่อยครับ
เราคิดว่าตกรอบแล้วเนี่ย
เออจะไปก็ไม่ไป
แกออกไป RCA กี่โมงนะ
ถึงนู่น5 โมงครับ
ขอรูปนึงนี่
เซ็นเนี่ยเอาพี่ปูมาเอาไป
ครับเดี๋ยว
เคสขอรูปนึง
พี่ถือก็ได้
ไปแล้วนะเดี๋ยวเจอกันที่นู่น5 โมง
ครับ
บ๊ายบาย
ถือได้ปะ
ได้
พี่กล้ามขึ้นเลยอะ ถือทุกวันเลยอะ
ทำไมไม่หาหวยกันเหรอ จับลูกๆนะ
แล้ววันไหนเซ็นเสร็จเอามานะ เดี๋ยวไว้จะทยอยให้เซ็นนะแก
อ่านว่าขอบคุณนะ
ไป
เออพูดปีใหม่หน่อยดิ
นี่ออกจากโรงพยาบาลแล้ว
ปีใหม่เหรอ
อ๋อมันจะมีแบบแฟนคลับอยู่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยอวยพรภาษาอังกฤษได้ปะ
อ๋อ
ภาษาอังกฤษก็ได้อะ
เฮ้ยไม่มันมืดว่ะอ่ะตรงไหน
Hello
Hello อะไรวะ
Hello, I'm KS and I wish you have a very happy New Year. Okay? อย่าเลยอย่า
อะไรเนี่ย
พูดได้พูดได้แต่ว่าเอาฮาว
พี่โอบอกว่าต้องให้หาคู่ด่วนเลย
เอ้ยพี่โอ๊ตบอกว่าคิดถึง ไปพี่โอ๊ตไป
อ๋อเขาไปกันหมดละ
อ๋อ
เออไว้เซ็นเสร็จวันไหนเอามาให้นะ
พี่นิวอ่ะให้คน
พี่นะ
ได้เลยครับ
ไม่ อยู่ในกระเป๋าให้มาตอน
เซ็นเสร็จวันไหนเอามาให้นะ คุณค่ะ
ห่อสีแดงอ่ะ
บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันเจอกัน
นะคะ
บ๊ายบายค่ะ
แกงส้มบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ